ธนกิจอัฏฐสัมปุณณะและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ทัวร์อัศนีวสันต์นะครับ World Tour เราเริ่มที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ให้เกียรติเข้ามา ร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์จากนะคะหนังสือพิมพ์พลังชน แล้วก็ยังมีเสียงราชการจังหวัดสระบุรีค่ะท่านถาวรพงษ์มีชัยนักเรียนโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าสระบุรีค่ะ ท่านค่ะพลตำรวจตรีชลิตปรีชาหารค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทางท่านผู้มีเกียรติ ทั้งผู้ที่มีส่วนในการสนับสนุน ในด้านต่างๆทั้งผู้ที่มีส่วนในการใช้ชื่องานว่า มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลคนหัวใจสิงห์อัศนีวสันต์ ซึ่งก็ความสุขเราไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับวันนี้ก็อยากฝากที่ 24 พฤศจิกายน 2555 ตั้งแต่ 5 โมงเย็น
มาเป็นตัวแทนของท่านนะครับในการ กล่าวถึงแถลงข่าวและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ในครั้งนี้นะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านสื่อ
การนะครับ พอดีผู้จัดการ ท่านติดราชการอยู่นะไปตรวจงานตรวจหน่วยที่ทัพภาค2นะครับ ก็เลยให้ผม มาเป็นผู้แทนนะครับ ก็เป็นความยิ่งใหญ่ของจังหวัด
เมื่อสักครู่เห็นเป็น VTR อยากทราบข้อมูลที่ว่า คอนเสิร์ตของคุณอัศนีผ่านมากี่จังหวัดกี่คอนเสิร์ตนะฮะและผลสัมฤทธิ์ผลยังไงบ้างนะครับ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสระบุรี ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีครับ ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
ให้ความร่วมมือในการจัดคอนเสิร์ตมาโดยตลอดนะครับและโดยครั้งนี้ ได้ผ่านทางท่านรองพิชัย
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกร บนเวทีด้วยนะคะท่านพิชัยวิชุภา
ตราบใดที่ท้องถิ่น ยังประสบปัญหาในเรื่องของการกินการอยู่ อย่าคิดว่าบริษัทธรรมาภิบาลอย่างบริษัทสิงห์เมอร์เจนจะอยู่ได้ นะครับท่านรู้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นโครงการ เพิ่มทรัพย์ นะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาสูงสุดกองทัพบกในอัตราจอมพล นะครับ ที่มาที่จังหวัดสระบุรีนะครับผ่านท่าน พลโทนรินทร์ลักษณะร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้นะครับทางฝั่งตำรวจก็มีท่านพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหรา
ส่วนจังหวัดสระบุรีทางศูนย์การทหารม้าสระบุรีทางจังหวัดสระบุรีทางบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับและสร้างความสนุกสนานโดยเฉพาะมหกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ได้มาร่วมสนุกสนานเท่านั้น
ไฟล์สองครับไปต่างประเทศซิดนีย์นะครับ ประทับใจมาก
ฮัลโหลซินนี่ รู้จักฟักทองด้วยเหรอ?